จะจับจะจับจะจับเนี่ย
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากครับ นิ้วมันนิ้วมันอันนี้ผลงานของโอ้น้องผ่องได้กุ้งด้วยเหรอ
ครับผม
โอ้โห มีกุ้งต้มใส่มาม่าแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็น้องโอโม่นะครับ
ได้
อันนี้ไซโลไซโลกว่าเนาะ
พอหอมปาก
สวยเลย
นานๆออกทีนึง ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยหมานกับเขาเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยได้ ไม่เคยพลาดนะครับมาผ่อง
ผลงานสวย
ผลงานที่สวยเลยยกไหวไหม
โอ้โหยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ยกไม่ขึ้นเลย ออกสายหมายเต็มถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาออกหมายที่สายหน่อยก็ไปตกปลาก็ยังพอมีที่ลงนะครับแต่ช่วงระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุดเนี่ย หาที่ลงยากมากอย่างผมเนี่ยมีหน้าที่ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนจะว่างก็ประมาณเกือบสองโมงเช้าก็คือแปดโมงนั่นแหละแล้วถึงจะได้ออกหมายประมาณ สองสาม วันนะครับที่ผมออกหมายไปเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ฝายนางเลงผมก็ไล่หาที่ตกเลยนะครับตามซอกตามมุมตามอะไรต่างๆในแม่น้ำเนี่ยตั้งแต่ฝายนางเลงไล่ไปทางตลาดกระบินทางท่าขี้เหล็ก ไปจนถึงหน้าเรือนจำไปหมายเขาดิน ที่ว่าดังๆที่ว่าเคยไปนะครับหรือว่าจะไปจนถึงเพชรเอิม สะพานเพชรเอิมหมายท่ายายกำไล ไปจนถึงสะพานหาดสูงเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีที่ลงเลยนะครับนักตกปลาเนี่ยเยอะมากขับรถสวนไปสวนมาบางคนก็ยังหาที่ลงไม่ได้ ผมก็โอ้โหช่วงนี้ฮอตจริงๆบางคนออกตกปลาเนี่ย ก็จะมีทั้งคนที่ได้และไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุนะครับว่าเป็นเพราะอะไรบางคนถึงได้เยอะบางคนถึงแต่บางคนก็ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาตามรับชมในคลิปกัน ก็คือวันแรกที่ผมไปเนี่ยผมก็หาที่ลงไม่ได้เนาะไปช่วงบ่ายแล้วล่ะกะว่า ถ้าไปช่วงบ่ายน่าจะพอมีที่ลงสรุปก็คือไม่มีที่ลงแล้วบังเอิญน้องโม่เขาโทรตาม โทรตามเดี๋ยวมาดูในคลิปนะครับ น้องเขาก็ปาเข้าดีเลยจุดนี้เขาบอกว่าเขาก็มาต่อจังหวะพอดีมีคนออกเขาก็เลยเข้าเขาก็ตกไม่นานประมาณ สองสาม ชั่วโมงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปช็อตนี้นะครับว่าเป็นยังไง ดูครับมาดูครับโอ้โห ตุ้งติ้งนี่แน่นอนจริงๆครับ ดูครับปลาอะไรครับ โอ้โห โอ้โคตรกระมังโอ้ใหญ่มาก
กะมังใหญ่ครับ
ตึ้ง โคตรใหญ่อะ <laughs> สุดยอดสุดยอด นี่นะครับน้องโม่ที่น้าผ่องพูดถึงนะครับ น้องก็โตตามนะครับว่าปลาเข้าดีมาก เกือบเต็มกระชังน้องเขาเลยนะครับ อยู่ไหม เฮ้ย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  นี่นะครับ ปากกา พอใช้ได้อยู่ครับ มาไม่ทันน้องเขานะครับมันมืดเร็วมากเลยผมมาถึงก็ห้าโมงตอนนี้มืดแล้ว ดูครับแป๊บเดียวเอง มืดเร็วมาก เดี๋ยวมาดูผลงานของน้องเขานะครับดู ของดำทั้งนั้นเลยครับ <laughs> สุดยอดเลย ผลงานเบ็ดคันเดียวเลยเนาะ
ครับ
ตุ้งติ้งคันเดียว
ตัวเล็กปล่อยไหมนะจ๊ะ
น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาตัวเล็กปล่อยอ่ะโอเคครับ เอาเฉพาะตัวใหญ่ เราก็ไม่ได้เอาทุกตัวนะครับ อันนี้ก็ถ้าถามว่าเอาไปทำกินได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่ ก็ถือว่าคืนชีวิตให้กับธรรมชาติไปนะครับเนี่ยตัวนี้ก็สวยนะครับ อืม
แล้วก็ ปลาผมยังโตได้อีกเยอะครับ
อ่าเนี่ยปลาพรมนะครับ ก็ถือว่ายังโตได้อีก ก็ปล่อยไป โอเคที่เหลือก็เป็นกับข้าวนะครับ
งานวันนี้ครับ
อ่าผลงานวันนี้สวยๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเห็นทีจะต้องเก็บอุปกรณ์ก่อน พรุ่งนี้ว่าจะมาซ้ำกันไม่รู้จะมาทันหรือเปล่านะครับ นัดกับน้องเขาไว้ให้น้องเข้ามาก่อน ผมต้องดูแลลูกก่อนจะออกมาได้นะครับ หลังจากที่นัดกับน้องโมว่าจะมาซ้ำหมายอีกวันหนึ่งนะครับพอดี <laughs> น้องโม เอาไปโพสต์ในกลุ่มตกปลากบินบุรีปรากฏว่าพอวันต่อมาเนี่ย น้องโมน้องโมก็ทักแจ้งมาบอกเลยนะครับว่าน้าชาติหมายเต็มแล้วเต็มตั้งแต่ตีสองว่างั้นเต็มเลยฝ่ายนางเลงตั้งแต่ตีสองบางคนก็ยังหาที่ลงไม่ได้ว่างั้น ก็ก็เลยไม่ได้ไปกันนะไม่ได้ไปซ้ำ แล้วก็น้องโมเขาก็เลาะไป เขาบอกว่าเขาก็หาที่ตกทั้งวันเหมือนกันไม่ไม่ไม่มีที่ลงจนช่วงช่วงบ่ายแล้วหมายเขาดิน หมายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบังเอิญบังเอิญมีคนออกพอดีจังหวะที่เขาไปมีคนออกพอดีเขาก็เลยโทรตามผมก็ตามไปดูนะครับแล้วก็ไปถ่ายด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาดูช็อตหมายที่สองว่าเป็นยังไงนะครับจะมีผลงานหรือเปล่าโอเคครับ อันนี้หมายที่สองของอีกวันนะครับ อุ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เอาสวิงไหม
เอาเอาครับนะ
นี่น้องน้องโม่งัดมาทางนี้นี่เอามาทางนี้นี่ มาทาง ทางที่โล่งๆนี่ จับดีๆจับหางมันด้วยมันจะไม่สะบัด
เอาออกไหมครับน้าชาติ
เอาออกเอาออกเดี๋ยวมันจะสะบัดมือเรา
นี่ครับนะนะ
โอ้
ผิดคิวครับ
ผิดคิวโอเคครับอันนี้น้องโม่นะครับที่น้าผ่องพูดถึงบ่อยๆนะครับวันนี้ก็จะมาขอเคล็ดลับจากน้องเขานะครับอันนี้ผิดคิวใช่ไหม
คิวครับวันนี้
โอ้โหปลาขาว
เบอร์ห้าโชกุนครับ
เบอร์ห้าโชกุนนะครับอยู่ไหม โอเค เอาอีกแล้วครับต่อเนื่องเลยครับ เอามาโชว์กล้องหน่อย โอ้
ครับ
กำมังสวยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้มากับเซียนตุ้งติ้งครับ อะไรนะมือขวานะพองใช่ไหม
ขวาครับ
คนที่น้าพองพูดถึงบ่อยๆนะครับน้องโอมัวครับ
โอ้ยไปไหนล่ะ นี่ครับผม
หลังจากหมายที่สองก็กะว่าจะมาซ้ำกันอีกก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมหมายนี้หมายเขาดินก็คือตั้งแต่ที่ผมไปเปิดคลิปสูตรเหยื่อลูกยอรองงัดเมื่อปีที่แล้วนะครับหมายนี้ก็ไม่เคยว่างเลยถ้านอกจากเป็นช่วงฤดูน้ำท่วมน้ำหลากนะครับถึงจะว่างแต่ถ้าเป็นช่วงที่น้ำลงเนี่ยมีคนเข้าตกตลอดหมายนี้ก็มีปลาเข้าเรื่อยๆหมายเขาดินหมายกอไผ่เนี่ยถือว่าเป็นหมายที่เด็ดและฮอตมากหมายหนึ่งส่วนมากคนที่เข้าตกก็ไม่เคยพลาดนะครับหมายนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูหมายต่อมานะครับหมายท่าบ้านใหญ่กำไรนะครับหมายนี้โอ้ฮอตมากเลยซึ่งปีที่แล้วผมก็จะเข้าหลายครั้งแล้วแต่เข้าไม่เข้าไม่ได้ มีคนเข้าตลอดเป็นหมายที่ถ้าช่วงน้ำลงเนี่ยปลาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ได้กันเยอะมาก
เสียบเลยเสียบเลย
ปากกายแล้วมั้ง
หัวเสียบลงไปเลย
เอ้ยเอาสวิงสวิงสวิง
โอ้ย
ดูกันครับปลาอะไรกันครับ
มันติดเบ็ดนี่
มามาเถอะ
อย่าเพิ่งขึ้น
เฮ้ยปลาใหญ่นะเนี่ยปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ดูกันครับปลาอะไรครับ เอาเอาเอาหมายเด็ดจริงๆครับ
ผมมองไม่เห็น
เอาเอาเอามาลุ้นกันครับ อู้กาใหญ่กาใหญ่
จะจับอย่าอย่าอย่าจับเสีย
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากครับ
ปลาใหญ่
เออ แล้วทำไมมันกินเหมือนไม่แรงเนาะ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ไม่แรงอะไร เหนื่อย
ไม่ตอนมันกินครั้งแรกเหมือนไม่แรงอ่ะ
โลไหมนี่สองโล
โอ้สองโลครับสองโลตัวนี้ โอ้ครับ โคตรหมานครับวันนี้ยกไหวกันไหมเนี่ยครับ โอ้โหอย่างเยอะครับอย่างเยอะ เอาลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ โอ้โหทางนู้นก็กดกันกดกันตลอดเลยนะครับทางนู้น <laughs> วันนี้ผมมาถ่ายไปก่อนนะครับเอาบรรยากาศนะครับให้ดู ดูดูครับ ติดแล้วติดแล้วเอา วางวางคันก่อนครับวางคันก่อนเดี๋ยวคันหักเดี๋ยวคันหักเดี๋ยวดึงคันตกน้ำนะ
เยอะแยะก็ดูคนกิน
แก้วของไอ้ตะวันแดงมาด้วย
โอ้ยตัดผมอย่างหล่อเลย แต่หน้าเข้มที่หาย
ไม่หล่อได้ไง
อืมมาเรื่อยๆครับ
แม่งมาถึงไอ้ดีนอนเฝ้าประตูไม่ให้ออกไปไหนเลยอยู่วันทั้งโรงงานผมด้วย
จับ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 
ครับ
ลืมมันลืมมัน อันนี้ผลงานของโอ้ยน้องพองได้กุ้งด้วยเหรอ
ครับผม
โอ้โห มีกุ้งต้มใส่มาม่าละ
ครับผม
อันนี้ก็น้องโอโม่นะครับโอ้
ได้
อันนี้ไซโลไซโลกว่าเนาะ
หอหอกอง
สวยๆเลย
นานๆออกทีนึง ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยหมานกับเขาเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยได้ ไม่เคยพลาดนะครับน้าผ่อง
ผลงานสวย
ผลงานที่สวยเลย อันนี้ก็หมาย ท่ายายกำไรเนาะ
ๆครับมันเป็น เป็นอะไรหาดนางแก้ว
ครับ
หาดนางแก้ว
อยู่ตำบลหาดนางแก้วเขาเรียกบ้านเขาดิน
กึ่งเขาดิน
กึ่งเขาดิน
เห็นแต่เห็นแต่เขามากันแล้วได้อันนี้ครึ่งบ่ายนะครับเนี่ยนี่ครึ่งบ่ายนะ
อ๋อครับ แค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยครับ
นี่ครึ่งบ่าย <laughs> เดี๋ยวกลับแล้ว
สุดยอดเลยครับ
เหยื่อไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมหัวเชื้อมะมะเดื่อ
หัวเชื้อมะเดื่อไหนไหนผมเอามาดูหน่อยเหลือไหม
มันเป็นมะเดื่อผสมมาแล้ว
อืม
นี่ครับ
อันนี้อ๋อตกแบบ นวดนิ่มตกแบบตุ้งติ้งเลยใช่ไหมครับ
มะเดื่อ
ลักษณะการออกหมายนะครับก็อย่างที่บอกถ้าเป็นช่วงนี้เนาะก็ต้องเน้นหาวัง หาวังให้เจอ ถ้าได้เจอวังก็ได้ตัวนะครับดูครับหนาเข้ามาไม่ไม่นาน
โอ้ยชมแต่ผลงาน
อันนี้เขาเรียกวังหมายท่ายายกำไร
ชมแต่ผลงานนั่นนะเขา
<laughs> เต็มคาราเบลกันเลย
ชมแต่ผลงานนั่นนะเขาไม่เคยได้ชมผลงานตัวเอง
<laughs> น้องโม่นี่มีผลงานตลอดนะครับช่วงนี้ฮอตฮอตทุกหมาย
มือขวามือขวา
อันนี้มือขวานะครับที่น้าผองพูดถึงประจำนะครับอันนี้น้องโม่นะครับ ส่วนนี้คืออาจารย์ <laughs> น้าผองแอดมินกลุ่มตกปลากบินบุรี โอเคครับ เนี่ยหมายสวยๆแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมาหมายนี้นะครับลักษณะการเลือกหมายก็คือช่วงนี้ก็พยายามหาหมายที่เป็นวัง แล้วก็ตกใกล้ๆวังนี่แหละปลามันขึ้นลงอยู่กับวังนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว
เต็มถังพอดีเก็บไม่ได้
โอเค
เต็มถังพอดี
<laughs> เต็มคาราเบลเลยนะพอง โอเคครับขอบคุณครับนะพอง
ครับผม
ลูกศิษย์กับอาจารย์กลับกันแล้วนะครับนั่นบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย <laughs> ครับผมโชคดีครับนะ ดูผลงานนักเปียกนะครับ ยกไหวไหมครับยกไหวไหม
โอ้โหยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ยกไม่ขึ้นเลย โอ้ย
ยกไม่ขึ้น
ดูนะครับเข้าหมายเข้าหมายได้ถูกนะครับอย่างนี้ครับเต็มกระชังเลยครับ โอเคครับ
ยกดูดิ
โลถึงไหมครับ
วันนี้อยู่ถึงเที่ยงคืน
ร้อยล้านโล
น่าจะได้
เนาะ
มันยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ยกไม่ขึ้นเลยดูดูนะครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย
เพราะว่า เพราะว่า
ปลาปลามันอยู่วังเนาะมันก็จะตัวใหญ่เนาะดูดิ
งั้นน้ำหนักมันดีด้วยเนี่ย
เออ
น้ำหนักมันเป๊ะเลย
ขอลองยกหน่อย
อ่าน้องก้าวลองยกดูสิเอา
ยกไหวไหม หนักไหมลูก
พอไหวอยู่ใช่ไหมนี่นี่หัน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 ไปหาพ่อหันหันหน้าไปหาพ่อแล้วยก
เออหันมาหันมา
เออทำหน้าด้วยทำหน้าด้วยเออ
<laughs> โอเคครับดูนะครับวันนี้มีผลงานของนานาเข้ามาฝากนะครับ ดูนะครับตีใส่เรือเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็เตรียมเหยื่อรอ ไม่รู้จะมีโอกาสได้ออกหมายหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะไปลงหมายไหนเหมือนกัน มีคนทักมาถามเยอะเลยน้าชาติมีหมายแนะนำไหม น้าชาติก็ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับ ตอนนี้คนออกตกกันเยอะมาก ทุกซอกทุกซอยทุกมุมเลยช่วงนี้ สาเหตุหลักที่ว่าปลาช่วงนี้ทำไมเข้าดี หรือบางคนไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ จริงๆอ่ะเหยื่อก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญเลยก็คือการเข้าหมายนะครับ ต้องพยายามหาหมายที่ เป็นวัง เป็นวังน้ำลึก ช่วงเนี้ยปลามันถอยเข้าวังแล้ว แต่ถ้าช่วงฝายนางเลงเนี่ย ก็คือช่วงนั้นมันเป็นเป็นจุดที่ปลา ผ่านไปผ่านมา แล้วมันไปต่อไม่ได้นึกออกไหมครับ มันมันไปต่อไม่ได้ มันก็จะวนอยู่แค่บริเวณหน้าฝาย ตรงจุดนั้นน่ะถึงไม่เป็นวังก็ก็ได้ตัว แต่ส่วนมากคนที่จะได้ตัวส่วนมากก็คือคนที่ใช้เบ็ดดงเบ็ดนะครับ แนะนำว่าถ้าที่ฝายนางเลงเนี่ยพยายามใช้เบ็ดดงเล็ก ประมาณไม่เกินเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าเบอร์หกก็พอ ถ้าเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนี่ย มันก็ดีมันมีโอกาสได้ปลาใหญ่ แต่ แต่เนื่องจากฝายนางเลงช่วงนี้ปลาเล็กมันเยอะ ปีนี้ก็มีปลายี่สกนะครับ ยี่สกเล็กประมาณสักข้อมือเนี่ย เยอะมากมีคนปลามันขึ้นมาช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็มีคนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ พวกที่ตกตุ้งติ้งอย่างน้าผ่องหรือว่าน้องโม่เนี่ยเขาใช้เบ็ดเบอร์ห้าก็ถือว่าพอดีอยู่แล้วเบ็ดเบอร์ห้าโชกุน แต่ถ้าตะกร้อหน้าดินเนี่ยแนะนำว่าถ้าอยากไม่พลาดนะครับ ตะกร้อเบ็ดก็อยู่ประมาณสักเบอร์ห้าเบอร์หกหรือเต็มที่ไม่ควรเกินเบอร์แปดนะครับ ถ้าใหญ่ไปเนี่ยโอกาสได้ก็น้อยจริงอยู่ถ้าเรามีโอกาสได้ปลาใหญ่ แต่เนื่องจากที่ฝายนางเลงช่วงเนี้ยพวกปลาปลาเล็กมันเยอะ ถ้าเราตีลงไปเนี่ย เหยื่อมันไม่ทันปลาเล็ก ถ้าเราใช้ดวงเบ็ดใหญ่เกินไปเนี่ยโอกาสที่จะได้ตัวก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ โอกาสที่จะได้ตัวก็ยาก พยายามเน้นที่จะใช้ตะกร้อเบ็ดเบอร์เล็กนะครับ และข้อที่สองก็คือ คันนะครับเบ็ดถ้าเป็นไปได้ถ้าตกที่นางเลงเนี่ยใช้เบ็ดอ่อนๆมันจะออก action ไวปลาติดง่ายนะครับ ถ้าคันแข็งๆเนี่ยบางที เวทประมาณสักไม่เกินแปดสิบเจ็ดอะไรประมาณเนี่ยหรือว่าสิบยี่สิบประมาณเนี่ยกำลังดี แต่ถ้าแข็งเกินเนี่ย พวกสิบห้าสามสิบเนี่ยผมผมไม่แนะนำนะครับ ตกปลาเกล็ดเนี่ย เราใช้แค่ weight สิบสิบหกสิบเจ็ดพอละ หรือว่าสิบยี่สิบเนี่ยพอละ ครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ สภาพอากาศด้วย สภาพอากาศเป็นส่วนสำคัญ ถ้าวันไหนอากาศมีลม ถ้ามีลมนะครับ มีลมแล้วลมพัดแรงๆเนี่ยปลาก็จะกินเหยื่อยาก แต่ลมมันจะไม่พัดทั้งวันหรอก มันก็จะเป็นช่วงๆของมัน ถ้าวันไหนลมพัดเช้าช่วงบ่ายมันก็จะสงบ แต่ถ้าวันไหนลม พัดบ่ายช่วงเช้ามันก็จะสงบ มันก็จะสลับกันประมาณนี้นะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือปลา ถ้าอยู่ในเขตกระบินนะในเขตที่ผมไปตกประจำเนี่ยปลามันจะกินเหยื่อดีช่วงประมาณเช้าๆแดดเริ่มออกเนี่ยมันจะเริ่มกินแต่ถ้าบางคนไปตั้งแต่ช่วงกลางคืนนั้นเนี่ยกลัวไม่มีที่ลงนะครับแล้วก็ตีเหยื่อเลยเนี่ย มันไม่ค่อยกินหรอกพวกปลาเก็ดมันจะไม่ค่อยกินเหยื่อกลางคืนนอกจากเป็นปลาใหญ่ ถ้าคนที่ไปก่อนเนี่ยเพื่อที่จะไปจองหมายอะไรประมาณเนี่ยกลัวไม่มีที่ลงถ้าเราจะลงเหยื่อกลางคืนเนี่ยผมแนะนำหาพวกไส้เดือนไปดีกว่า ตีไส้เดือนตอนกลางคืนเนี่ยพวกปลาหนังปลาอะไรเนี่ยมันจะมีโอกาสเราก็จะมีโอกาสได้พวกปลาหนังพวก ปลากดปลาขยงอะไรประมาณเนี่ย หรือปลาสวาย ปลาสวายหนูปลาแกปลากระทิงอะไรเงี้ยมันจะกินเหยื่อกลางคืนแต่ถ้าเป็นพวกปลาเกียดเนี่ยกลางคืนมันจะไม่ค่อยกินเหยื่อมันจะไม่ค่อยเข้าเหยื่อนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำ แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องสภาพอากาศด้วย สภาพอากาศ ถ้าวันไหนเย็นจัดๆหนาวจัดๆเนี่ยปลาก็จะกินเหยื่อยากนิดนึงแต่ถ้าวันไหนอากาศอุ่นๆเนี่ยโอ้รับรองถ้าเข้าถูกจุดนะครับวัดกันเพลินเลยพยายามหาจุดที่มันเป็นพุ่มไม้พุ่มไม้เยอะๆถ้าที่โล่งๆเลยอ่ะปลามันก็จะน้อยหาตรงเป็นพุ่มไม้เป็นตอเป็นขอนได้ยิ่งดีนะครับยิ่งตรงจุดนั้นเป็นวังแต่บางทีไม่จำเป็นต้องเป็นวังใหญ่ก็ได้นะครับเป็นแค่ลักษณะหลุมนึกออกไหมครับน้ำในแม่น้ำที่มันมาเหมือน ลักษณะคล้ายๆหลุมปลานิลน่ะเวลาเราไปตกปลาบ่อให้คนที่ตกปลาบ่อ ให้เรานึกสภาพว่าเออเราหาหยอดหลุมปลานิลใช่ไหมครับในแม่น้ำมันก็เหมือนกันมันก็จะมีช่วงที่เป็นหลุม มันก็จะมีช่วงที่เป็นหลุมเราก็พยายามตกใกล้ๆตรงที่เป็นหลุมเนี่ยปลามันจะอยู่เราก็จะมีโอกาสได้ตัวเยอะ ยิ่งตรงจุดนั้นมีพุ่มไม้หรือว่ากอไผ่ด้วยยิ่งดีนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำ แล้วก็เรื่อง เออเรื่องช่วงระยะเวลาที่ปลาจะกินเหยื่อดีก็คือช่วงระยะเวลาช่วงเช้าพอเริ่มมีแดดเนี่ยปลามันก็จะเริ่มกินเลยกินแบบ ถ้ามันกินนะมันจะกินแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยแหละมันจะกินไวกินถี่เลยแต่มันจะกินไม่นานมันจะกินอยู่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็จะเริ่มห่างตัวเริ่มเงียบ คราวนี้แล้วมันก็จะมากินดีอีกช่วงหนึ่งก็คือประมาณบ่ายสองบ่ายสองโมงเย็นนะครับบ่ายสองเป็นต้นไปจนถึงประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็น แต่ถ้าบางคนไปออกหมายประมาณสัก เก้าโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงโอ้ทำไมไม่ค่อยปลาไม่ค่อยกินเลยเงียบมันเป็นปกตินะครับช่วงระยะเวลานั้นมันจะกินค่อนข้างห่างแต่ถามว่ามันกินไหมมันก็กินแต่มันจะกินห่างตัวไม่เหมือนช่วงเช้าช่วงเช้าเนี่ยก็คือแค่ช่วงแดดออกจนถึงประมาณสัก จนถึงประมาณสักสองสามโมงเช้าเนี่ยปลาจะกินดีกินจัดช่วงนั้น แล้วก็จะกินอีกทีนึงก็คือช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามจนถึงประมาณ ห้าโมงเย็นประมาณนี้สำหรับปลาเก็ดนะครับแต่ถ้าปลาหนังก็จะช่วงเย็นๆค่ำๆจะกินเหยื่อดี โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เอาผลงานนานามาฝากแล้วก็บอกเคล็ดลับแนวทางในการออกตกปลานะครับว่าควรใช้อุปกรณ์แบบไหนหรือว่าไปเลือกตกแบบไหนนะครับส่วนเหยื่อสูตรนี้ <laughs> ผมก็เตรียมไว้ สูตรมะขิดหวานรันจวนก็ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสได้ออกหมายหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ผมก็เป็นช่างภาพด้วย ช่วงนี้ก็รับงานถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ้าวันไหนว่างก็ถึงจะได้ออก แล้วมีคนแนะนำว่า ช่วงนี้ปลาแดงกำลังอาละวาดเดี๋ยวผมอาจจะไปแนะนำวิธีการตกปลาแดงนะครับ ว่าตกแบบไหนยังไง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เห็นทีจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ผม สวัสดีครับ